นะหอมหอมมากเลยทำง่าย แล้วก็หมูฉีกร้อนๆกับแก้มเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ไก่นึ่งขมิ้น
อร่อยที่สุดในสามโลก
สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนมังกรไฟแล้วก็เพื่อนใน Facebook ก็กลับมาพบเหมือนเดิมกับผมประกิตครับผม
หนึ่งจ้า
วันนี้ก็กลับมาทำกับข้าวกับแกล้มวันนี้กับแกล้มสไตล์คนเชียร์บอลสไตล์บ้านๆนะครับวันนี้ก็ได้นี่ ไก่เป็นตัวมาเลยนะครับไก่เป็นตัวมาเลยแล้วก็ ตัวไซส์ ก็คิดอยู่ว่าทำอะไรดีก็นึกถึงเมนูง่ายๆนะกับแกล้มง่ายๆเลย วันนี้ก็จะทำไก่นึ่งขมิ้นนะครับนึ่งขมิ้นเหลืองๆหอมๆแล้วก็มีเครื่องเทศหอมๆเลย เป็นกับแกล้มทำง่ายๆนะครับไม่รู้จะทำอะไรแล้วไซส์ขนาดนี้กำลังนึ่งเลยเนื้อนุ่มๆกินกับทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ได้ทำให้ดูนะเดี๋ยวคือทำหลายคลิปแล้วเดี๋ยวบอกบอกสูตรไว้ให้นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับก่อนไปดูเครื่องปรุงก็ให้กำลังใจกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามที่ YouTube ให้ด้วยนะครับลิงก์ YouTube อยู่ด้านบนนะครับใครกดไลค์กดแชร์ก็ให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ล่วงหน้านะครับก็ไปดูเครื่องปรุงกันเลย เครื่องปรุงก็จะมีอันนี้ก็เป็นไก่หนึ่งตัวนะครับที่ซื้อมาจากห้างสรรพสินค้านี่ก็ไซส์หนึ่งกิโลนะครับผม อันนี้ก็เป็นกระเทียมสิบกลีบ อันนี้ก็เป็นพริกไทยเม็ดอันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เป็น อ่ารากผักชีสามรากหรือสี่รากก็ได้แล้วแต่แล้วแต่จะมีนะครับอันนี้ก็เป็นซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะอันนี้ก็เป็นน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพิ่มความหวานนิดหน่อย อันนี้ก็เป็น ผงขมิ้นนะครับถ้าไม่มีผงขมิ้นก็ใช้ขมิ้นสดแล้วโขลกเอาโขลกปนกับสามเกลือนะครับแล้วก็เพิ่มความเค็มด้วย อ่าเกลือป่นหนึ่งช้อนชาอันนี้ก็เป็นต้นหอมผักชีที่เราจะยัดไส้นะตอนนึ่งยัดไส้ตอนนึ่งเดี๋ยวตอนตอนหมักเรายัดไส้ไว้เลยนะครับอันนี้ยัดจากนี้เลยก็เดี๋ยว เราต้องไปโขลกสามเกลือรวมกันก่อนนะครับ เราก็มาโขลกสามเกลือรวมกันก่อนนะครับก็ใส่ไปเลย ทีเดียว นี่ กระเทียม อันนี้รากผักชีเราก็ไปซอยมาละเมื่อกี้นะครับใส่ไปเลย นี่เราก็ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปหมักกันนะครับผม เราก็มาเริ่มหมักกันก็เติม น้ำร้อนไปสองช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อจะละลายน้ำตาลปี๊บ เราก็น้ำตาลปี๊บมาละลาย น้ำตาลปี๊บละลายแล้วเราก็ เติมซีอิ๊วขาวลงไป น้ำมันหอย เกลือป่น แล้วก็สามเกลือที่เราโขลกไว้ ทั้งหมดเลยนี่ก็ผงขมิ้นใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไก่ลงไปหมัก เราก็จะเอาไก่ลงไปหมัก แต่ขั้นตอนนี้นะครับต้องใส่ถุงมือนะครับเพราะขมิ้นจะทำให้มือเราเหลืองนะครับอันนี้ต้องใส่ถุงมือ นะครับ นี่เราก็หมักให้ทั่วเลย เราก็เอายัดเข้าไปข้างในด้วย เครื่องเทศเราก็ใส่ไปข้างในตัวไก่เยอะๆนะครับผม แล้วก็ ต้นหอมผักชีนะครับเราก็ยัดใส่ไปเลยนะครับเราจะได้มือเลอะทีเดียวนะครับเราพันพันพันใส่เข้าไปเลย เพื่อให้ มีรสชาติหอมมากขึ้นนะครับหรือใครจะใช้ตะไคร้ก็ได้นะครับไม่ไม่ว่ากันอันนี้ผมใช้ต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะแลบหมักไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้เข้าเนื้อดีๆ แล้วเราก็เอาพลาสติกแรปมาแรปนะครับถ้าไม่มีก็ใช้ อ่าถุงพลาสติกทั่วไปก็ได้นะครับรัดให้แน่นนะครับ หลังจากนี้เราจะหมักไว้ในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราก็มานึ่งกัน ไก่เราก็หมักมาครบ หนึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้หมักไว้ชั่วโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวเราก็มานึ่งกันเราก็เอามานึ่งกันเลย ไม่ต้องไม่ต้องลองนะครับถ้าถ้าเราเอาลองเนี่ยจะทำให้เนื้อไก่มันแฉะนะครับแต่เราก็เอาเอาส่วนที่หมักที่เหลือทาตัวให้ทั่วนะครับ มันจะได้หอมหอมหอมขมิ้นหอมเครื่องเทศนะครับ หลังจากนี้เราก็นึ่งไปครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับไก่อ่อนสุกแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวก็มาดูกัน เราก็นึ่งมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็มาเปิดดูกัน ครับดูสิครับเหลืองน่ารับประทานมากเลยหอมมากหอมขมิ้นหอมเครื่องเทศนะครับเดี๋ยวก็ไปจัดจานชิมกันแล้วล่ะหอมมากเลย ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูไก่นึ่งขมิ้นนะครับนี่สีสันเหลืองๆหอมๆ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ได้ทำให้ดูเดี๋ยวใส่สูตรไว้ให้นะครับผม ก็ไปชิมกันเลย ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูง่ายๆกับแกล้มชั้นเยี่ยมนะครับทานกับข้าวก็ได้ ไก่นึ่งขมิ้นโอ้ยหอมหอมเครื่องเทศมากผมใส่เครื่องเทศ ไอ้สามเกลืออะไรนะแล้วก็ใส่ขมิ้นมันจะหอมอีกรสชาติหนึ่งนะครับก็ไม่เสียเวลาชิมกันเลยดีกว่านะครับ หนึ่งครึ่งชั่วโมงหมักหนึ่งชั่วโมงแต่ถ้าแบบ เราหมักไปสักสองชั่วโมงจะเข้าเนื้อมากกว่านี้เลย สุดยอดเลยหอมมากเลยเป็นเมนูง่าย แล้วก็ฉีกร้อนๆกับแกล้มเยี่ยมเลย ก็เอามาฝากกันของดีมาฝากกัน นะครับ ก็เหมือนเดิมก่อนจากกันวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ใส่ลิงก์ไว้ด้านบนนะครับก็ไปตาม YouTube ให้ด้วยใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับวันนี้ผมสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าเด็ดเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ